คนร้อยคนก็คงมองเราร้อยแบบไอ้คั้นจะให้เราไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหวแต่ come, ถ works, well, ้าเขาว่าอะไรมาเราก็คงต้องฟังฟังไว้ถ้าไม่ดีก็แก้ไขแล้วเราก็ทำดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็คงจะพอเนี่ยจริงๆนะโยคนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบไอ้เราก็ไม่ว่างที่จะไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหวแต่อะไรเขาว่ามาก็คมต้องฟังฟังไว้ ถ้าดีก็ทำต่อไปถ้าไม่ดีก็แก้ไขแล้วก็เป็นคนดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็น่าจะพอในครั้นเราจะไปปิดตาปิดตาแล้วก็ไม่ให้เห็นเขาจริงๆคนที่เขากำลังพูดถึงเราเขากำลังพูดอยู่ปิดหูหมดเขาก็กำลังพูดอยู่นะปิดตาหมดตาเขาร้อยคู่แสนคู่ล้านคู่เาก็กำลังมองเราอยู่เหมือนเดิมนายูย เพียงแต่เราไม่เห็นเขาแต่บางอย่างเนี่ยทำมันไม่เห็นได้มันก็ดีอ่นะบางอย่างไม่เห็นได้ก็ก็ดีกว่ามั้งนะเราก็ก็เ<ะ>พยงแต่ว่าเห็นด้วยใจก็แล้วกันว่าเขาร้อยคนมองเรา100เร้อยแบบเราน่าจะเป็นอย่างนั้นเราน่าจะเป็นอย่างนี้เราน่าจะเป็นอย่างโน้นตาม,ตามใจเขาเนี่ยเขาก็อยากให้เราเป็นไปตามนั้นตามนัน้นตามนัน้มน,นมันก็แหม่ร้อยคนร้อยใจนะพันคนพันใจเราก็ดีตามที่เราคิดว่าดี แต่มันคิดเองไม่ได้นะก็ต้องไปเปรียบไปเทียบกับศีลส,สมาธิปัญญาไตรสิกขาคำสอนของพระพุทธเจ้านยะเทียบดูแล้วไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนใครเราก็ดีตามแบบของเราไปพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลก็ยังมีเอตทักคะในหลายๆด้านคือเก่งแต่ละอย่างถนัดต่างกันเนะเราก็ถนัดของเราไปเรามองไม่เห็นใครก็จริงโย่แต่ว่าสายตาเขาก็กำลังมองเราอยู่เนะเขาก็กำลังมองเราอยู่ ราะนั้นร้อยคนก็คงมองเราร้อยตาร้อยตาก็มองด้วยร้อยความคิด